Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะครับเป็น EP สุดท้ายเรื่องการเข้าใจตนเอง จุดประสงค์ของวันนี้นะครับคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยแยกจุดเด่นจุดด้อยให้ได้ ว่าเรามีจุดเด่นอะไรบ้าง จุดด้อยอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ คุณครูก็อยากให้เราเนี่ยหาจุดเด่นของตัวเราเอง ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ วันนี้ว่าอะไรคือจุดเด่นอะไรคือจุดด้อย อันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูก่อนเลยว่าตัวเราเองเนี่ยมีจุดเด่นอะไร จุดเด่นของเรานะครับ เช่น เรียนเก่ง ขยัน ร่างกายแข็งแรง พูดจาไพเราะ มีน้ำใจ ผิวสวยสะอาด คล่องแคล่ว หน้าตาดี และสุดท้ายนะครับก็คือเล่นกีฬาเก่ง ให้นักเรียนลองดูนะครับว่านักเรียนเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง ใน 8 ข้อที่ครูยกตัวอย่างมา หมดทุกอย่างในนี้นะครับ คือจุดเด่นทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูบ้างว่าใครมีจุดด้อยบ้าง จุดด้อยเนี่ยนักเรียนเนี่ยควรที่จะเอามันออกไปนะครับ ก็คือเลิกทำกิริยาหรือว่าสิ่งนั้นซะ มีเช่นอะไรบ้างที่เราควรเลิกทำเรียนไม่เก่ง วิธีแก้ของเราก็คือตั้งใจเรียนไม่เข้าใจก็สอบถามคุณครูหรือว่าถามเพื่อนข้างๆก็ได้ใช่ไหมครับ เกียจคร้านขี้เกียจขี้คร้านก็คือไม่ขยันไม่อยากทำงานไม่อยากทำการบ้าน หรือว่าพ่อแม่ช่วยเหลืองานบ้านก็ไม่อยากทำอันนี้ก็ปรับปรุงตัวเองได้นะครับ ก็คือ มีจิตอาสารู้จักช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านได้ใช่ไหมครับ เจ็บป่วยบ่อย เรื่องเจ็บป่วยบ่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดด้อยแต่ว่าแก้ไขยากนะครับ วิธีแก้ไขก็มีอยู่ก็คือใครที่แบบว่าป่วยง่ายเป็นโรคหอบโรคอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงไม่ป่วยง่ายใช่ไหมครับโกรธง่าย พวกที่โกรธง่ายนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยน่ารักนะครับ ก็คือเป็นพวกคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยดี มีใครมาทำอะไรที่ไม่พอใจ ก็จะทำให้เราเนี่ยโมโห เราเนี่ยควรที่จะเก็บอารมณ์โมโหนั้นไว้นะครับ อย่าไปแสดงออกง่ายๆเพราะว่ามันคือจุดด้อยของเรานะครับ เห็นแก่ตัวพวกไม่มีน้ำใจนะครับ ก็บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เกินตัวนะครับก็ควรที่จะ แบ่งปันกันได้นะครับหรือว่า เช่น ต่อคิวบางคนเห็นเขารีบจริงๆนะครับเขามีเหตุผลอะไรอย่างนี้ก็อาจจะอนุญาตให้เขาแทรกคิวได้ หรือว่า ช่วยเหลือครูนะครับแจกใบงานเพื่อนไหมไม่ใช่นั่งรอเฉยฉันไม่ทำอะไรเดี๋ยวเพื่อนก็คงจะแจกใบงานให้ฉันเอง พวกนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ โมโหร้าย โมโหร้ายก็เหมือนกันกับโกรธง่ายเลยครับแต่ว่ามีความรุนแรง ไม่ใช่โกรธอย่างเดียวนะครับโมโหร้ายเช่นทำร้ายข้าวของ ขว้างปาของเล่น เวลาเราโกรธเนี่ยโหของเล่นที่พ่อแม่ซื้อมาให้ใหม่ๆนะครับ เหวี่ยงซะพังหมดเลยอันนี้เขาเรียกว่าโมโหร้ายต้องปรับปรุงนะครับตรงนี้ เฉื่อยชาเย็นชา เป็นคนที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองกับคนอื่น นะครับอันนี้ก็คือจุดด้อยเช่นกัน หน้าตาไม่ดีอันนี้หน้าตาไม่ดีนี่ก็คือการดูแลหน้าตาให้สะอาดสะอ้านนะครับไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าจะสวยจะหล่อใช่ไหมครับ อาจจะดูแลหน้าตาให้มันสะอาดสะอ้านตัดผมตัดเผ้าใช่ไหมครับให้ดูดี อย่างสุดท้ายก็คือเกเรไม่ตั้งใจเรียนนั่นเอง พวกที่เกเรไม่ตั้งใจเรียนก็ควรที่จะ ปรับปรุงตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับคุณครูมีเกมวันนี้วิดีโอวันนี้สั้นๆนะครับ เกมเข้าใจตนเองนะครับวันนี้ เกมเข้าใจตนเองนะครับให้นักเรียนดูภาพ แล้วตอบว่า ภาพที่ปรากฏนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของจุดเด่นหรือจุดด้อย นักเรียนบางคนอาจจะยังงงอยู่เดี๋ยวภาพแรกเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้เลยนะครับ ภาพแรกนะครับเราสังเกตดูว่าผู้หญิงนะครับน่าจะเป็นผู้หญิงใช่ไหม เขากำลังเท้าคางอยู่ แล้วก็ถอนหายใจออกมาแรงๆนักเรียนคิดว่าภาพนี้นะครับเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อย ภาพแรกคุณครูเฉลยก่อนนะครับ ภาพแรกนะครับถอนหายใจบ่อยๆนะครับเขาถือว่าเป็นจุดด้อยนั่นเอง ภาพที่2นะครับนักเรียนดูแล้วนะครับ ดูจากลักษณะแล้วคิดว่าเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยครับคุณครูให้เวลาตอบสัก5วินาทีครับ ไหนใครตอบจุดเด่นจุดด้อยครับเรามาดูเฉลยกัน สดใสร่าเริงนะครับอันนี้ก็คือจุดเด่นนะครับ เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส ควรที่จะ เก็บอารมณ์ตรงนี้ให้เผยออกไปให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะครับ เวลาเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสเนี่ยจะดูน่ารักมากๆ ดีกว่าหน้าบูดหน้าบึ้งใช่ไหมครับ มาดูภาพต่อมาภาพที่ 3 แล้วนะครับ ภาพที่ 3 นักเรียนคิดว่าภาพนี้เกี่ยวกับอะไรครับ และเป็นภาพที่เกี่ยวกับ จุดเด่นหรือจุดด้อย ให้เวลาคิดนะครับ สัก 5 วินาทีดูจากภาพได้เลย ถ้านักเรียนสังเกตจากภาพนี้นะครับ อันนี้เรามาเฉลยกันนะครับ มีคนข้างหน้าสุดนะครับกำลัง คิ้วขมวดนะครับ ก็คือน้อยใจอาจจะขาดความอบอุ่น หรือแม่ไม่รักหรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ น้อยใจง่าย แม่อาจจะดูแลน้อง แล้วเราเป็นพี่คนโต ได้รับความดูแลน้อย ก็ขี้น้อยใจนะครับ อันนี้ก็คือจุดด้อย เราควรที่จะ เลิกน้อยใจแล้วก็หันไปช่วยแม่ดูแลน้องใช่ไหมครับ ภาพต่อมา ภาพนี้นะครับเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร และนักเรียนคิดว่า เป็นจุดเด่นหรือจุดด้อย5 วิเช่นเดิมครับ เฉลยนะครับ ภาพนี้ก็คือภาพผู้หญิงนะครับกำลังมีความสุขอยู่ การมีความสุขแน่นอนครับ ต้องเป็นจุดเด่นอย่างแน่นอนนะครับ คนกำลังมีความสุขนะครับ ภาพต่อมา ให้เวลา 5 วินาทีเหมือนเดิมครับ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร และเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยครับ นักเรียนหลายๆคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูผู้ชายกำลัง เศร้าๆนะครับ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้กำลังเก็บกด จากเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่ากำลังนั่งกอดเข่า คิ้วตกตาตก ดูไม่ร่าเริงแจ่มใสเลยใช่ไหมครับ เขาบอกว่าภาพนี้ผู้ชายคนนี้กำลังเก็บกดอยู่ ก็คือจุดด้อย การเก็บกดในวิธีแก้ปัญหานะครับ ก็คือหาทางออกให้ได้ ปรึกษาผู้ใหญ่ เราเก็บกดมาจากโรงเรียนเจออะไร เพื่อนแกล้ง เรียนไม่ทันนะครับ ปรึกษาพ่อแม่ได้นะครับ ให้ช่วยกันหาทางออกใช่ไหมครับ ภาพนี้นะครับ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไร แต่คุณครูใบ้ให้เลยนะครับ ภาพนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ มีการตะโกนโหวกเวกโวยวายนะครับเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร และเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยครับ5 วิเช่นเดิมครับ เรามาเฉลยนะครับ เป็นคนเจ้าอารมณ์นะครับ ทั้งคู่เลยครูว่าทั้งคู่นะครับเป็นคนเจ้าอารมณ์ ดูจากผู้หญิงเสื้อสีเหลืองนะครับก็กำลังชี้นิ้วนะครับคิ้วขมวดนะครับกำลังโกรธผู้หญิงเสื้อสีฟ้าส่วนผู้หญิงเสื้อสีฟ้าก็ไม่ยอมนะครับตะโกนกลับว่ากันนะครับจากภาพ ก็เป็นจุดด้อยนะครับเจ้าอารมณ์นะครับขี้โมโหง่ายใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูเผยเฉลยนะครับเฉลยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ไวนะครับอันนี้ภาพนี้ก็คือการมองโลกในแง่ดีนะครับหรือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็เป็นจุดเด่น ต่อมานะครับภาพต่อมาเฉลยเลยนะครับเพื่อความว่องไว ภาพนี้นะครับเป็นภาพผู้ชายกำลังสนุกสนานสนุกสนานนั้นก็คือจุดเด่นนั่นเองนะครับ เห็นไหมยกมือดีใจเย่เย่เย่ใช่ไหมครับ ภาพนี้นะครับโอ้โหเห็นแค่ภาพก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าน่าจะเป็นจุดด้อยแน่นอนกำลังแย่งของกันใช่ไหมครับชอบแย่งของคนอื่น เป็นจุดด้อยนั่นเองนะครับภาพนี้ ไม่ดีนะครับแบบนี้แย่งของควรที่จะแบ่งกันเล่นมากกว่าใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังเลยนะครับไม่ต้องอ่านออกเสียงตาม เดี๋ยวคุณครูจะเอาเมาส์ช่วยชี้นะครับว่าคุณครูอ่านถึงตรงไหน เขาบอกว่า คนเรานะครับบางคนไม่ยอมรับจุดด้อยของตนเอง ทำให้เกิดความไม่สบายใจ และ เข้ากับคนอื่นได้ยาก เราต้องยอมรับว่าคนเราเนี่ยมีทั้งจุดเด่น และจุดด้อย ด้วยกันทุกคน จึงควรนำจุดเด่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และยอมรับจุดด้อยของตนเอง พร้อมทั้งปรับปรุงให้ดีขึ้นเห็นไหมครับสไลด์นี้เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยรู้จักยอมรับจุดด้อยนะครับหาจุดด้อยตัวเองให้เจอแล้วค่อยๆปรับปรุง ให้จุดด้อยของเราหายไป คนเรานะครับ มีทุกคนจุดด้อยอยู่ที่ว่าเราจะมองมันออกไหม พยายามหาจุดเด่นให้เจอจุดด้อยให้เจอใครมีจุดเด่นก็ดีอยู่แล้วครับแต่ส่วนใครมีจุดด้อย เราก็ควรที่จะปรับปรุงตัวใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับอันนี้เป็นข้อสรุปนะครับสรุปความรู้กันสักนิดหนึ่ง อันนี้คุณครูจะพูดให้ฟังเลยนะครับ จุดเด่นจุดด้อยครูคิดว่าตอนนี้เราแยกกันออกแล้วนะครับจุดเด่นเขาบอกว่าเช่นอะไรบ้างเรียนเก่งเล่นกีฬาเก่งขยันร่างกายแข็งแรงคล่องแคล่วพูดจาไพเราะหน้าตาดีมีน้ำใจ ส่วนจุดด้อยนะครับ ก็มีเรียนไม่เก่ง เกียจค้าน เฉื่อยชา เกเร เห็นแก่ตัว โกรธง่าย โมโหร้าย เจ็บป่วยบ่อย คนเรานะครับ ทุกคนมีจุดเด่นและจุดด้อยเหมือนกัน มีทุกคนไม่เว้นแม้แต่คุณครูก็มีทั้งจุดเด่นจุดด้อยนะครับ แต่อยู่ที่เราเนี่ย ยอมรับมันได้ไหม ยอมรับในจุดด้อยของตนเอง และปรับปรุงให้มันดีขึ้น และนำจุดเด่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะครับ ไปหาจุดเด่นจุดด้อยให้เจอ แล้วก็ปรับปรุงจุดด้อยนะครับ ให้ได้ สำหรับวันนี้มี สิ่งที่จะมานำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ